เสร็จแล้วจ้า ไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นแม่อ้อยค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ เฮาไปเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะ มื้อนี้แม่อ้อยสิพามาเฮ็ดไข่พะโล้เด้อค่ะนี่ แม่อ้อยเตรียมไข่ไว้แล้วค่ะ แม่อ้อยสิบอกเคล็ดลับเด้อค่ะ เฮ็ดให้ไข่ปอกง่ายๆ ค่ะ ใส่เกลือลงไปนำค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็ไปเปิดน้ำใส่เลยค่ะ ค่ะ นี่แม่อ้อยก็ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำเย็นเด้อค่ะ น้ำจากก๊อกเฮานี่ล่ะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ นี่เกลือของแม่อ้อย เคล็ดลับของการปอกไข่ให้ผิวสวยค่ะ ค่ะ เฮาไปตั้งไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่อ้อยก็เฮ็ดเตาถ่านนี่ล่ะค่ะ เตาถ่านเตาฟืน ตั้งเลยค่ะ ประมาณ 20 นาทีเด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะ ค่ะ กำลังเดือดจ้ะนี่ ฟองกำลังขึ้นมาค่ะ เตาถ่านเตาฟืนค่ะ ค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ นี่ เดือดแล้วเฮาก็สิปรุงเลยค่ะ ก็คือพอค่ะ ถึง 20 นาทีแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากสุกได้ที่แล้วค่ะ แม่อ้อยก็เทน้ำร้อนออกค่ะ แล้วก็สิเอาน้ำเย็นมาใส่ค่ะ นี่ตักน้ำร้อนออกแล้วค่ะ ตักไข่ออกจากน้ำร้อนค่ะ นี่เอามาลองน้ำเย็นค่ะ เพื่อที่จะเอามาแช่ไข่ไว้จัก 5 นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้มันปอกเปลือกง่ายๆ ค่ะ นี่ แม่อ้อยก็ใส่ไปเลยค่ะ ไข่ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากแช่น้ำเย็นไปได้ 5 นาทีแล้วค่ะ แม่อ้อยก็มาปอกค่ะ นี่ล่ะค่ะ ปอกผิวงามผิวบ่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นผิวงามค่ะ จากนั้นแม่อ้อยก็สิหมักซีอิ๊วดำค่ะ หรือว่าเอาซีอิ๊วดำหวานก็ได้เด้อค่ะ หมักประมาณ 5 นาทีคือกันค่ะ เพื่อที่จะให้มันเข้าถึงผิวค่ะ นี่ค่ะ แม่อ้อยก็สิหมักไว้จัก 5 นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ผิวของมันเป็นสีดำงามค่ะ ค่ะ หลังจากหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่อ้อยก็สิเอาน้ำใส่เลยเด้อค่ะ แล้วเอาไปตั้งไฟกันค่ะ ก็รอตั้งไฟก็รอประมาณจนคิดว่าหมูเปื่อยค่ะ นี่แม่อ้อยก็สิใส่เครื่องพะโล้ลงไปค่ะ จากนั้นแม่อ้อยก็สิใส่รสดีค่ะ รสดีก็สิประมาณ 2 ช้อนค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าแม่อ้อยเฮ็ดหม้อใหญ่ค่ะ เฮ็ด 20 หน่วยค่ะ 20 ฟอง ใส่รสดีแล้วก็สิใส่น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลก็สิประมาณ 5 ช้อนโต๊ะได้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็รอค่ะ รอ ตั้งไฟไปเรื่อยๆค่ะ จนคิดว่ามันสุกดีหรือว่าเนื้อหมูสามชั้นของแม่อ้อยมันเปื่อยค่ะ ก็สิประมาณ 10 นาทีนี่แหละค่ะ นี่ที่มันมีฟองแบบนี้ตักออกพร้อมเด้อค่ะ 10 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ กำลังสิสุกค่ะ แม่อ้อยก็สิเตรียมผักชีหอมค่ะ ผักชีหอมใส่ไป เพื่อสิให้มันมีกลิ่นหอมค่ะ แล้วแม่อ้อยก็สิพร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ กำลังเข้าเครื่องเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะ เฮ็ดไข่พะโล้ เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่อ้อยใส่ผักชีหอมลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ หน่วยแตกหน่วยบ่แตกค่ะ น่ากินค่ะ รสชาติกะกลมกล่อมเลยค่ะ บ่มีน้ำตาลปี๊บก็เอาน้ำตาลทรายบ้านเฮาก็ได้ค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ แม่อ้อย สูตรของแม่อ้อยก็เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้มีวิธีวุ่นวายอิหยังมากมายค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นแม่อ้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ใช้เวลาบ่โดนเด้ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่อ้อยขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ